สำหรับคนที่ไม่เคยใช้ปุ๋ยอินทรีย์กทมนี่ครับลองมาเปิดใจนะครับเหมือนผมเนี่ยผมได้ใช้มาแล้วผลผลิตดีนะครับตอบสนองต่อพืชดีลดต้นทุนทำให้ผลผลิตเพิ่มถ้าเราไม่เปิดใจเราก็ต้องใช้แต่เคมีพอใช้เคมีตลอดทำให้เรายิ่งต้นทุนสูงดินของเรายิ่งเสื่อมแล้วมาแก้ไขตอนหลังนี่มันแก้ไขยากผลผลิตก็ลดลดน้อยถอยลงทุกปีถ้าให้ดีแล้วมันต้องมาใช้อินทรีย์ของกทมนะครับมีคุณภาพในผลผลิตเพิ่มขึ้นและทำให้ดินดีขึ้นมีอินทรีย์วัตถุถึง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาจับต้องได้นะครับสำหรับเกษตรกรเกษตรกรท่านใดนะครับที่สนใจก็ลองทักมาหาผมก็ได้ผมมีคำแนะนำนะครับถามได้ตอบได้ตอบปัญหาแก้ปัญหาของท่านได้ลองทักมาคุยกับผมนะครับผมอยู่ในพื้นที่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีของอำเภออยู่ในอำเภอเคียนซาลองมาแวะนะครับแวะผ่านไปมาก็ปรึกษาหรือคุยปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็มานั่งสนทนา กันในเหมือนกับสภากาแฟนะครับ